His last filter burnt out. The hospital in Boulder will have a crate of them.
You're gonna have to go below the line at least a dozen times.
If I don't go, Hunter dies. We still don't know why above eight thousand feet we're safe. Go, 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 go!
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมรับฟังคลิปรีวิวหนังต้องดูครับ คลิปนี้จะรีวิวหนังเรื่อง Elevation อสูรกายขย้ำ แปดพัน ฟุต ก็เป็นหนังแนว
แนวสัตว์ประหลาดอืม
อสูรกายไล่ล่า ทำให้มนุษย์ต้อง หนีเอาตัวรอดซ่อนตัว ก็ที่เราเคยดูดูกันมานั่นแหละ อย่าง Quiet Place หรืออย่างหนอนทะเลทราย หรือหนังแนวสัตว์ประหลาดที่มันต้องมีเงื่อนไขในการเอาตัวรอดอ่ะ เช่นอย่าง Quiet Place ใช่ไหมห้ามส่งเสียง เวลาเราดูหนังในโรงอ่ะเราแทบจะมือปิดปากตามเลย ถูกป่ะเออ หรือหนังอ่าหนอนทะเลทรายนี่ก็ห้ามทำให้ ดินสะเทือนแล้วก็ค่อยเดิน หรือหนังที่ว่าต้องห้ามหายใจแรง ห้ามเอ่อเปิดแสงไฟ ห้ามขยับเสียงดังอะไรพวกเนี้ยประมาณเนี้ยหนังที่ต้องมีเงื่อนไขในการเอาตัวรอดอ่ะก็มันก็เป็นอะไรที่สนุกดีนะ เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดี หลังๆเราเห็นมาเยอะหนังที่ต้องแบบเออมีวิธีการในการเอาตัวรอดขึ้นที่สูงอ่าแอบอยู่เดินตามซอกตามมุมต้องค่อยปีนค่อยซอกแซกซอกแซกไปอะไรเงี้ยเออก็เป็นหนังอีกแบบหนึ่งที่เรารู้สึกว่าอืมมันดูแล้วมันเพลินดีมันมันเทิงดีอสูรกายขย้ำ แปดพัน ฟุตเนี่ยเกิดเรื่องคร่าวๆประมาณว่ามันมีสิ่งมีชีวิตเนี้ยโผล่ขึ้นมาบนโลกแล้วก็ไล่กวาดล้างมนุษย์อ่ะอืมเรียกว่ากวาดล้างก็ได้เพราะว่า หนังมันบอกอยู่แล้วว่า มนุษย์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะถูกกวาดล้างหมดแล้วเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ย ไม่ได้อาศัยอยู่บนพื้นโลกปกติต้องขึ้นไปอยู่บนที่สูง ที่เกินระดับน้ำทะเล แปดพัน ฟุตขึ้นไปอืมแล้วมันจะมี เส้นเขาทำไว้เลยเอาหินที่ขาวๆอ่ะมาเรียงเรียงโอ้เป็นทางยาวแล้วอ้อมภูเขาลูกนั้นลูกนี้เลยคือให้รู้ว่านี่คือระดับ แปดหมื่น ฟุตนะถ้าเดินเลยกว่านี้นะคือเขตอันตรายแล้วซึ่งดูจนจบผมก็ไม่เข้าใจว่าไม่รู้ว่ามันมีเงื่อนไขอะไรที่ทำให้สัตว์ประหลาดตัวนี้ขึ้นสูงกว่านั้นไม่ได้สัตว์ประหลาดเหมือนมันรู้ด้วยพอถึงจุด แปดพัน ฟุตเนี่ยมันหยุดงึกเลย มันไม่วิ่งต่ออืมแล้วก็ตรงเส้นพอดีตัวเส้นที่ มนุษย์ทำไว้อะไม่เข้าใจนะธรรมดาของ หนังแนวไอ้ดิสโทเปียเนาะโลกล่มสลายอะก็คนที่มันอยู่เป็นกลุ่มที่ใดที่หนึ่งอะเป็นนิคมเป็นหมู่บ้านหรือว่าเป็นก๊กเป็นก๊วนอะไรเนี้ยไม่ช้าก็เร็วทั้งเสบียงอาหารทั้งยารักษาโรคทั้งเครื่องสาธารณูปโภคมันต้องหมดไปสักวันอ่ะสิ่งที่ทำได้คือต้องลงไปหาอ่าไป เสี่ยงชีวิตเพื่อที่จะเอายาเอาของกินเอาเสบียงเอาอุปกรณ์อาวุธ หรือว่าเชื้อเพลิงอะไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะมาขับเคลื่อนกลุ่มหรือว่าทำให้สามารถดำรงชีวิตอยู่กันได้ต่อไปซึ่งมันก็ต้องมีเงื่อนไขอ่ะเช่นอย่างที่บอก ไปแล้วอย่าส่งเสียงดังไปแล้วห้ามกระตกกระตากลงไปแล้วเงียบๆไว้อะไรเงี้ยเออเรื่องนี้ก็พระเอกอ่ะเป็นพ่อของเด็กคนหนึ่งซึ่ง ไม่เข้าใจทำไมเขาชอบเล่นแนวนี้เนาะอืมลูกป่วยเด็กต้องป่วยตลอดแล้วก็ต้องลงไปหายาแล้วก็ลงไปลงไปแล้วก็ไป เจอ ไอ้พวกนี้มันเพ่นพ่านไปทั่วเลยอืมแล้วมันก็ไล่ล่าไล่กันแล้วก็เรื่องดำเนินไปนั่นแหละสุดท้ายก็ช่วยลูกได้สิ่งที่ชอบคือหนังมัน เออมีเงื่อนไขในการเอาชีวิตรอด คือถ้าอยู่ตรงนี้เสี่ยงแน่ๆเลยโดนโจมตีนั้นต้องพาตัวเองไปอยู่จุดที่มันโจมตีไม่ได้แล้วมันก็มีระหว่างนั้นนะมีขั้นตอนที่จะต้องเอาตัวเองให้รอดจากจุดที่ต่ำกว่า แปดพัน ฟุตไปหาจุดที่สูงกว่า แปดพัน ฟุตเออระหว่างตรงนี้เนี่ยที่สำคัญวิธีการการเล่าเรื่องการใส่มุกใส่นั่นเข้ามาแล้วก็หนังมันจบในเรื่องมันนะอืม หนังจบในเรื่องของมันเองฉากแอคชั่นก็ทำดีส่วนตัวสัตว์ประหลาดดีไซน์ก็ถือว่าไม่ได้หวือหวาอะไรไม่ได้โดดเด่นอะไรแต่ว่าใส่ความแข็งแกร่งทนทานเออเข้ามาแทนทำให้คือถ้ามันจะสนุกอะปีศาจหรือสัตว์ประหลาดเนี่ยมันต้องปราบยากเหมือนพวกไอ้ ซอมบี้อะที่ว่าต้องยิงหัวเท่านั้นถึงจะตายอะไรเงี้ยเออฉากเอาชีวิตรอดก็ถือว่าประมาณนึงเออสนุกประมาณนึงไม่ได้ ชวนลุ้นชวนอะไรเท่าไหร่ก็คิดแล้วแหละว่าต้องรอดต้องรอดอะไรเงี้ยอืมก็ภาพสวยดี ดนตรีจังหวะดนตรีดีเออจังหวะโอ้ระทึกก็ระทึกจริงๆเลยเราอะไอ้จังหวะที่เราลุ้นเราก็ลุ้นตามแล้วก็เนื้อเรื่องไม่ยืดเยื้อดำเนินไวส่วนที่ ไม่ค่อยโอเคก็คืออย่างแรกบอกไปแล้วเรื่องการ เอาเงื่อนไขของการต้อง ลงไปหายาเพราะลูกป่วยอะไรเงี้ยลูกป่วยเด็กป่วยผมไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันต้องเห็นฉากที่น้องอ่ะเออทรมานหรือว่ามีอาการอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อจะที่จะดึงให้พ่อให้ว่าตัวพระเอกเนี่ย เป็นแรงขับเคลื่อนในการลงไปหาเสบียงหายาหาอะไรเนี่ยบางทีถ้าแบบจะมาแนวนี้ง่ายๆอย่างนี้ก็เอาหาอาหารหาอะไรก็พอผมไม่อยากไม่ส่วนตัวนะไม่ค่อยชอบเรื่องที่เอาต้องให้น้องป่วยต้องให้เด็กไม่สบายต้องให้แบบ อะไรเงี้ยเพราะว่าพอเล่าเรื่องกับเกี่ยวกับเด็กป่วยแล้วมันต้องมีให้คนดูได้เห็นว่าเออน้องป่วยจริงๆน้องแย่จริงๆน้องไม่ไหวจริงๆซึ่งมันก็ผมไม่ค่อยชอบนะมันบั่นทอนอาจจะ คิดไม่เหมือนคนอื่นเขาอืมก็แบบนี้แหละแล้วก็ตัวดำเนินเรื่องมีแค่สามคนผมเคยบอกไปใน หลายๆคลิปแล้วว่าการที่เป็นหนังเกี่ยวกับการไล่ล่าของสัตว์ประหลาดหรือปีศาจหรือว่าเป็นการเอาชีวิตรอดอะไรเงี้ยตัวละครน้อยอ่ะสำหรับผมผมไม่ค่อยโอเคอะไรมันต้องมีสักห้าคนหกคนขึ้นไปไงอืมแต่อันนี้มีสามคนมันก็เลยว่าเหมือนว่าเรื่องที่มันดำเนินเรื่องไวอยู่แล้วมันก็ยิ่งไวเข้าไปใหญ่เลยอืมพอมีฉากสูญเสียเกิดขึ้นมันก็เลยรู้สึกเสียดายตัวละครที่มันหายไปไงด้วยความที่ตัวละครมันน้อยเออถ้ามีสักสี่คนอะสี่คนก็ได้หายไปคนนึงมันก็ยังรู้สึกว่าโอเคพอได้ตื่นเต้นได้สนุกได้เอาใจช่วยบ้างไงเอออันนี้คือดูจนจบก็ลุ้นว่าตัวไหนจะโดนนะเออแต่ว่าไม่อยากให้ทั้งสามคนอ่ะไม่อยากให้ใครเป็นอะไรไปเลยแต่มันก็เลี่ยงไม่ได้เนาะหนังแนวนี้มันต้องมีสูญเสียบ้างแหละเอออันนี้เข้าใจก็อีกเรื่องนึงเคยพูดไปแล้วในคลิปกันก่อนคือการที่คือผมชอบฉากที่มันยิงปืนใส่ อสุรกายใส่สัตว์ประหลาดอ่ะเออมันสนุกดีในเรื่องนี้ก็มีแต่ว่ามันดูน้อยไปหน่อยอืมรู้สึกว่าโลกมันล่มสลายเนาะมันเหลือของให้ใช้อีกเพียบเลยอืมแล้วเพิ่งจะสามปีผ่านมาเองมันยังมีของทิ้งไว้อุปกรณ์เยอะแยะมากมายที่คนไม่ทันได้ใช้อ่ะเพราะว่ามันมาไวไปไวอ่ะเออมันมาปุ๊บมันเคลมปั๊บเลยอ่ะนั่นแหละมันน่าจะเล่นกับเรื่องนี้หน่อยอ่าปืนดีๆระเบิดอะไรเงี้ยหรือว่าอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์ของทหารอ่ะมันน่าจะเติมเข้ามานิดนึงให้ได้เหมือนเราได้สู้กลับบ้างอะไรเงี้ยเออไม่ชนะไม่เป็นไรแต่ขอให้บึ้มใส่มันบ้างอะไรเงี้ยอืมแค่นั้นแหละส่วนตัวนักแสดงความที่หนังเรื่องนี้มันใช้ตัวแสดงน้อยเนาะก็เลยบทมันไม่ต้องกระจายไปเยอะมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าผูกพันกับทั้งสามตัวละครไงที่เป็นตัวดำเนินเรื่องในการออกมาผจญภัยหาของหาอะไรเงี้ยอืมก็พระเอกแอนโทนีแม็กกีเราคุ้นหน้าคุ้นตาเนาะจากกัปตันอเมริกา Brave New World ที่จะเข้าฉายปีหน้าเนาะก็จริงๆแล้วเขาก็เล่นมาหลายเรื่องนะอืมหลายบทบาทหลายตัวละครก็เรื่องนี้ก็ได้เห็นอีกมุมนึงในการเอาชีวิตรอดในการบู๊กับสัตว์ประหลาดบู๊กับอสูรกายเอาตัวรอดจากแต่ละสถานการณ์อืมอีกคนนึงก็โมเลน่าแมคคลินอันนี้ใครดูเดดพูลก็จะจำได้เจวานเนซ่าเมียของเวดวิลสันอ่ะเออในเดดพูลอ่ะแล้วก็อีกคนนึงผมไม่เคยดูผลงานเขาเท่าไหร่ชื่อเวดดี้ฮัตสันคือพอหนังมันเล่นๆไปใช่ไหมเราได้เห็น character ได้เห็นบทบาทของทั้งสามตัวละครมันทำให้รู้สึกว่าผูกพันผูกพันจนเสียดายไม่น่าอืมแบบว่าตัวนี้ไม่น่าเลยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหมเออนั่นแหละก็แต่ก็มันเลี่ยงไม่ได้เนาะหนังแนวนี้มันก็ต้องมีสูญเสียอยู่แล้วแหละเรื่องธรรมดาอืมรวมๆแล้วสนุกดีถือว่าดูแล้วเพลิดเพลินได้อยู่ก็นี่นะครับ Elevation อสูรกายขย้ำ แปดพัน ฟุต ก็เป็นหนังอีกเรื่องนึงที่แนะนำให้ไปดูกัน สนุกเสพง่ายดูง่ายอย่างที่บอกก็สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับก็ถูกใจไม่ถูกใจประการใดสามารถคอมเมนต์ได้ครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับสวัสดีครับ
It's about fighting for what I have left.
I shut the doors, pull the curtains and hide. I heard something moving somewhere.
I'm coming back. Promise.
Once you cross that line, they'll be there waiting for you.
I know.
No death can tear
Run!
We're not meant to share the planet with those things. A lot more of us are gonna die. They're Earth's new apex predators, and more prey.